ครับก็สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามผู้คนทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ก็มาเจอมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ของช่องเกษตรตามใจนะครับ ก็วันนี้ก็ผมก็อยากจะมาแนะนำนะครับ อยากจะมาแนะนำ เรื่องการเตรียมดินนะครับ การเตรียมดิน หรือไถตากดินนะครับ ในฤดูต่อไปนะครับ ในฤดูต่อไป ไถตากดินเนี้ยเพื่อลดปัญหานะครับ ลดปัญหา เรื่องโรคเชื้อราในดินนะครับ เรื่องโรคเชื้อราบางอย่างในดินนะครับ แล้วก็ทำให้ต้นข้าวเขียว งามนะครับ แล้วก็ทำให้ พลิกหน้าดินลึกนะครับพลิกหน้าดินลงไปลึก ครับบางคนก็ อาจจะใช้แค่ปั่นนะครับ แต่ความคิดเห็นผมแล้วนะครับ การไถเนี่ยดีที่สุดนะครับ ไม่ว่าฤดูไหนนะครับ ไม่ว่าฤดูไหน จะเป็นฤดูนาปีนาปัง นะครับ ก็ควรไถนะครับ ควรไถ ดีกว่าปั่นนะครับ ไถมันจะได้ลึกนะครับ แล้วก็มาปั่นทีหลังนะครับ แล้วยิ่งถ้าเราตากดินไว้อย่างเงี้ยนะครับ ยิ่งนานเท่าไหร่นะครับ ยิ่งดีนะครับ เป็นการฆ่า เชื้อราในดินด้วยนะครับ แล้วก็แมลง ไข่แมลงต่างๆ บางอย่างเนี้ยที่อยู่ในดินเนี้ยนะครับ ก็ เขาก็จะได้ ตายได้ฝอได้สุกไปนะครับ แล้วก็ลืมได้เลยนะครับสำหรับ ที่ตากดินแห้งๆอย่างเงี้ยนะครับ ให้ลืมได้เลยว่าเรื่องการใส่ปุ๋ยเนี้ยนะครับ ข้าวอายุ สิบสอง วันถึง ยี่สิบ วันเนี้ยนะครับ ดินดินยิ่งแห้งเนี้ยนะครับ ข้าวยิ่งเขียวยิ่งงามดีเลยนะครับ อันนี้ก็คือการเตรียมดิน หลายคนอาจจะมอง มองข้ามไปนะครับ รอสูบน้ำใส่แล้วหรือมีน้ำขึ้นมาก็ปั่นเลยนะครับ อันนี้ก็ ผมแนะนำให้เป็นการไถนะครับ จะดินแห้งหรือไม่แห้งก็ขอให้ไถไว้ก่อนนะครับ แต่ทางที่ดีนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ให้ท่านผู้ชม ไถไว้เลยนะครับ ไถตากหน้าดินเข้าไว้นะครับ เพื่อลดปัญหาเรื่อง เชื้อรานะครับ เชื้อราแล้วก็ข้าวงามดีนะครับ ข้าวงามข้าวเขียวดี แล้วก็เวลาถ้าเราไม่ไม่ใช้รถปั่นเนี้ยนะครับ ถ้าดินแห้ง ถ้าดินแห้งดีๆอย่างเงี้ยนะครับ เอาน้ำใส่เนี้ยนะครับ ดินเขายุ่ยง่ายเลยนะครับ ถ้าบางคนเนี้ยมีทุนน้อยไม่ไม่ใช่รถปั่นเนี้ยเอารถไปย่ำเนี้ยได้เลยง่ายด้วยนะครับ อันนี้ก็อยากจะมาแนะนำ กับท่านผู้ชมนะครับ ให้ ได้รู้กันอีกหนึ่งขั้นตอนนะครับ การเตรียมดิน ทำนาฤดูต่อไปนะครับ ว่า ควรไถนะครับไม่ไม่ควรปั่นนะครับ ควรไถควรไถก่อนรอบแรกนะควรไถนะครับ ถึงว่า ดินไม่แห้งขาดตัวก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ควรไถให้ ดินเขาได้ลึก นะครับ อันนี้ก็ บางคน เนี่ยก็ใช้แค่ปั่นนะครับ การปั่นเนี่ยมันมันไม่ลึกนะครับ มันไม่ลึกเหมือนกัน การที่เราไถนะครับ การที่เราไถเนี่ยนะครับ ถ้าดินแห้งๆ ข้าวเขียวงามนะครับ ลืมได้เลยเรื่องการใส่ปุ๋ยนะครับ เหมือนที่ผมได้ พูดไปเมื่อกี้นะครับ ยิ่งข้าวช่วงอายุ สิบสอง วันถึง ยี่สิบ วันเนี่ยนะครับ ถ้าใครชอบใส่ปุ๋ยไปสามครั้งสี่ครั้งเนี่ยนะครับท่านลืมได้เลยหรือท่านจะประหยัด ปุ๋ยไปได้เลยหนึ่งครั้งนะครับหนึ่งครั้งเลยนะครับ อันนี้ก็อยากจะมาแนะนำ กับท่านผู้ชม นะครับ ก็ ผมก็ว่า สิ่งละอันพันละน้อยนะครับ ก็ จะได้ให้ท่านผู้ดูผู้ชมได้รู้กันนะครับ สวัสดีครับ